โอเคครับกลับมาพบกับการรีวิวเกมสล็อตกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคิวของเกม The Tweety House สล็อตจากค่าย PP ครับ Pragmatic Play เราไปดูที่สัญลักษณ์ครับ ตัวไก่สีขาวจ่ายแพงที่สุดนะครับ ตัว Q ตัว J เลข 10 ครับจ่ายน้อยที่สุด สัญลักษณ์ Y จะเป็นรูปคล้ายๆบ้านของนกนะครับเกมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นนกอยู่ 2 ตัวนะ จะอยู่ในช่องที่ 2 3 และ 4 เท่านั้นครับสำหรับสัญลักษณ์ Y ส่วนสัญลักษณ์โบนัสก็จะเป็น ไข่สีทองนะครับอยู่ในช่องที่ 1 3 และ 5 ครับ เมื่อครบ 3 ตัวก็เข้าโบนัส free spin ทันทีนะครับ เกมนี้ก็จะคล้ายๆเกมบ้านหมานะเพื่อนๆ The Dog House ครับถ้าใครเคยเล่นเกมบ้านหมาของทางค่าย PP ก็กติกาวิธีการเล่นแบบเดียวกันเลยครับแต่เปลี่ยนเป็นไก่เท่านั้นนะ auto ไปทั้งหมด 50 ครั้งนะครับ50 ไม้เดี๋ยวเรามาดูกันครับเกม The Tweety House ครับ เป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งนะครับ จากทางค่าย PP นั่นเองครับ สัญลักษณ์ Y ก็จะมาพร้อมกับตัวคูณนะครับ นี่ครับคูณ2ได้มา1,000นะไก่สีขาวเนี่ยจ่ายแพงสุดในเกมครับ ได้คูณ2มา940ครับ เนี่ยครับเราขาดสัญลักษณ์โบนัส ช่องที่3ไปช่องเดียวนะเมื่อสักครู่ครับ คูณ6ไปดิ1,900เนี่ยครับลุ้นไข่ทองคำโอ้โหเลยไปนิดเดียวเพื่อน ได้เลยนะ งั้นเข้าโบนัสเร็วก็โหโชคดีของเรามากนะ เกมไหนเข้าโบนัสเร็วๆเนี่ยครับมาเฮ้ยขอละ อึบยุดสวยครับ เข้าโบนัสครับหมุนไปแค่35ไม้เองนะ เนี่ยครับโบนัส free spin ครับ ก็จะสุ่มตัวคูณจำนวนการคูณให้เรานะครับ ได้หมุนทั้งสิ้น13 free spin นะ โอเคมาลุ้นกันครับ โหขาดทุน ใช้ทุนแค่ 2,000 นะในการเข้าโบนัส โอ้โห2ไม้เนี่ยว่าวไปเลย ว่าวไป3ไม้เนี่ย วายไม่ออกเลยครับ แย่เลยนะถ้าวายไม่ออกในเกมนี้ครับเพื่อนๆวายสำคัญมากนะในโบนัส free spin เนี่ยครับ ขอแถว3อีกสักตัวครับวาย เยี่ยเหลืออีก6หมุน แถว3โอเค แถว3มาดิแถว3 ขาดแถว3ไปอันเดียวนะเพื่อนโอ้โหน้อยจัดเลยแบบนี้ อีก2หมุนแถว3โอ้โหไม่มาครับ บวกมา 3,300 ครับ อ่ะก็ยังดีครับเดี๋ยวไปกันต่อนะ กำไรแค่ 1,000 เองนะตอนนี้เพื่อนผมไปต่อนะครับ เสียดายว่ะได้น้อยเกิน มาเถอะ โอ้โหไม่มาว่ะ โอเคปั่นเองมั่งนะ ขอเพิ่มเบ็ดเป็นสัก250แล้วกันนะโอเค โอ้เสียดายนะเข้า free spin เมื่อสักครู่โบนัสไม่ยอมออกเอ้ยวายไม่ยอมออกนะแถว3มาโผล่ไม่มาอีกแล้ว ลบมาประมาณ 5,000 นะเพื่อน มาเถอะ อึ๊บอึ๊บโอเค เข้าโบนัสรอบที่2ครับตอนนี้เข้าที่เบ็ด250นะเพื่อนมารอดูครับ โอ้1ล้วนๆ โอเคมี3ปิดท้ายโอเครอบนี้15หมุนครับ เล่นกันอย่างเข้าใจนะเพื่อน สำหรับการเล่นสล็อตนะกำไรแล้วควรหยุดนะ รอบนี้แหละผมจะฟันกำไรละ ขอวายมาหน่อย ไอ้เหี้ยวายไม่ออกเลยครับว่ายาวๆ อะไรกันครับเนี่ย มันเกินไปไหม หัวจะปวดเลยแบบนี้ครับ มาตัวเดียวครับ อีก7หมุนมาอีกเหอะวายโอเค ขอแถว3เมื่อสักครู่เราก็ไม่มีแถว3นะ ขอแถว3แถว3มาอยู่วะ เอ้ย เอ้ย2รอบแถว3ไม่ออกเลยครับ หมุนสุดท้ายอะ โอ้โห 4,000 ก็ยังไม่มานะเพื่อน โอ้โห ผมว่ามันไม่แจกแล้วแหละ มันเข้า2รอบละ ไอ้เหี้ยเกมอะไรวะเนี่ย โบนัสไม่จ่ายเลยครับ มาเถอะมา โอ้โหเอ้ยโอเค อ๋อรอบนี้สุดท้ายแล้วครับครั้งที่3มา1 2 1 1 1 13 ครั้ง มาครับรอบที่3จะจ่ายเราหรือเปล่านะไอ้เหี้ยเข้า2รอบไม่จ่ายเลยครับ วายไม่มาอีกแล้ว เนี่ย โหโคตรท้อครับแบบนี้ โอ้โหแถว3มาก่อนเลยนะ รอบนี้แถว3มาก่อนเลยแถว2มาแล้ว ขอแถว4โอเค แถว4ไม่มาอีก โอเคได้ตัวแพงยังดีครับแต่แถว4ยังไม่มาเลยนะ โอ้โหแต่ก็ถือว่าได้เยอะกว่าทุกรอบที่เราได้เข้านะ ถึงหมื่นไหมเนี่ยแถว4มาดี อีก2หมุนครับแถว4มาดี 12,000โอเคถือว่ากำไรแล้วแหละครับ แถว4มา ไอ้เหี้ยมาก็มาไม้สุดท้ายนะเพื่อนๆ อย่างเซ็งเลยครับ โอเคแต่ก็ถือว่ากำไรนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมได้กำไรประมาณ 7,000 นะหยุดดีกว่านะครับ เข้าโบนัสไป3รอบก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆเล่นกันอย่างเข้าใจนะครับ ก็จะทำให้สามารถทำกำไรได้เองนะครับ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้จบกันแล้วครับสำหรับการรีวิวเกม The Tweety House ครับ ไปกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอตัวละครับสวัสดีครับ